สวัสดีครับ Great Oriental ฉบับให้ความรู้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาชมกันใน อี พี ที่ สอง นะครับ ก็คือเป็นเรื่องของ Family of Magnetic Flow Meter ของ Siemens นะครับ เรามารู้กันว่า Magnetic Flow ของ Siemens นะครับ มีหลักมีกี่รุ่นกี่แบบแล้วนะครับ แล้วก็แต่ละรุ่นแต่ละแบบต่างกันยังไงใช้งานยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อันแรกนะครับก็คืออ่าเรามาดู Family ของตัว Transmitter ของ Siemens นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย Max ห้าพัน Max ห้าพัน ไอ พี ยี่สิบ Max หกพัน Max หกพัน ไอ พี ยี่สิบ และก็ Max หกพัน ไอ นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆ ง่ายๆให้ท่านทุกท่านทราบนะครับ ก็คือ Max ห้าพัน นะครับ ที่ไม่เขียนว่า ไอ พี ยี่สิบ จะเป็น ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับ ก็คือหัวพวกนี้มันจะใช้กันน้ำกันฝนได้นะครับ แล้วก็ Accuracy มันจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ Off rate นะครับ ตัวนี้นะครับ Material ของตัว Body จะเป็น โพลิไมนะครับ แล้วก็มีการ Communication เป็น Hard นะครับ อะไรอย่างนี้นะครับผม ต่อมานะครับ ตัวที่เป็น Magnetic Max ห้าพันหนึ่ง ไอ พี ยี่สิบ ตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะติดอยู่ใน Housing หรือในตู้นะครับ เพราะว่า ไอ พี จะ ยี่สิบ ไม่สามารถกันน้ำกันฝนได้นะครับ Accuracy ก็จะเป็น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ Off rate เหมือนกันนะครับ ตัวหน้าจอแลนะครับ จะประมาณ สิบเก้า นิ้วนะครับ ต่อมานะครับ Communicate ก็จะมีแบบ Hard ไม่มี Hard นะครับ อันนี้เลือกได้นะครับ ต่อมานะครับ Magnetic Flow Max หกพัน นะครับ ที่เป็น ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับ Accuracy จะประมาณ ศูนย์จุดสอง นะครับ Off rate นะครับ Material ของตัว Body จะเป็น Polymer นะครับ การ Communication ของตัวนี้นะครับ สามารถเลือกเป็น Hard Fieldbus พี เอ Profibus ดี พี หรือ Fieldbus ได้นะครับ หรือว่าเลือกเป็น DeviceNet Modbus อาร์ ที ยู สี่แปดห้า ได้นะครับผม ต่อมานะครับ ไอ พี ตัว Magnetic Flow Max หกพัน ไอ พี ยี่สิบ นะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือตัวนี้จะต้องติดอยู่ในตู้หรือ Panel นะครับ ไอ พี มัน ยี่สิบ มันไม่สามารถกันน้ำกันฝนได้นะครับ ตัว ตัว Accuracy ก็จะประมาณ Accuracy จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ Off rate เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น สิบเก้า นิ้วแหละเหมือนกัน Communication สามารถเลือกเป็น Hard Profibus ดี พี พี เอ นะครับ Foundation Fieldbus DeviceNet Modbus อาร์ ที ยู หรือ สี่แปดห้า ได้หมดเลยนะครับ ต่อมานะ ถ้าสมมติเราใช้ในรุ่นพวกรุ่นฟิลรุ่นอะไรเงี้ยนะครับ Head Mount นะครับ ก็จะเป็น Magnetic Flow Meter รุ่น หกพัน ไอ ตัวนี้นะครับ สามารถเลือกเป็นสเตนเลสหรือเป็นอลูมิเนียมได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับ Accuracy ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ Off rate นะครับ ตัวนี้นะครับ Communication ก็เลือกได้เช่นเดียวกัน ก็เป็น Hard Profibus Profibus พี เอ ดี พี นะครับ Fieldbus แล้วก็ DeviceNet นะครับผม อันนี้จะเป็น Family ของตัว Transmitter นะครับ ซึ่งจะต้องประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ ต่อมานะครับ Family ของตัว Magnetic Flow Meter นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง Magnetic ห้าพันหนึ่ง ดับเบิลยู นะครับ Magnetic สามพันหนึ่ง พี สามพันหนึ่ง ก่อนนะครับ แล้วก็ สามพันหนึ่ง พี สามพันหนึ่ง เอช ที ต่อมานะครับก็จะเป็น Magnetic พัน นะครับ แล้วก็ พัน เอฟ นะครับ และ พัน เอช ที นะครับ ต่อมาก็จะเป็นรุ่น Magnetic นะครับ แปดพัน นะครับ แล้วก็ แปดพัน ซี ที นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องเซนเซอร์ให้ฟังอีกทีนึง ก็คือตัว Max ห้าพันหนึ่ง ดับเบิลยู เนี่ยครับ popular มากเลยของ Siemens นะครับ ตัวนี้ใช้ในงานน้ำน้ำน้ำเสียเนี่ยจะขายดีมากๆเลยนะครับนะครับ จะได้รับการนิยมมากเพราะหนึ่งราคาถูกนะครับ material ของมันก็คือจะเป็น cast alloy นะครับที่เป็นเซนเซอร์นะครับนะครับ ต่อมานะครับ ตัวเซนเซอร์มันจะเป็น alloy C นะครับ แล้วก็ liner ก็จะมี เอ็น บี อาร์ อี ดี พี เอ็ม นะครับ พวกนี้จะเน้น เอ็น บี อาร์ กับ อี ดี พี เอ็ม จะเน้นงาน water แล้วก็ waste water นะครับ ตัวเซนเซอร์เนี่ยครับสามารถทนอุณหภูมิได้ประมาณ เจ็ดสิบ องศานะครับ ต่อมา magnetic flow meter สามพันหนึ่ง นะครับ สามพันหนึ่ง พี เอช ที นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น popular อีกตัวหนึ่งที่ใช้ในงานส่วนส่วนใหญ่อาจจะใช้พวกงานเคมีนะครับนะครับผม เพราะว่าตัวนี้ครับจะมีนะครับ Hastelloy C นะครับหรืออื่นๆนะครับ แล้วก็ liner ก็จะมี พี ที เอฟ อี พี เอฟ เอ นะครับหรืออื่นๆนะครับ งาน water waste water สบายนะครับ แล้วก็งาน chemical food นี้เยี่ยมเลยครับ เพราะว่ามี material ที่สามารถทนการกัดกร่อนได้นะครับ ต่อมานะครับถ้าเป็นรุ่น standard นะครับ พี ที เอฟ อี นี่ทนได้ ร้อย แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเลือกเป็น สามพันหนึ่ง พี นะครับทนได้ตัว พี ที เอฟ อี เองนะครับจะทนได้ ร้อยสามสิบ องศานะครับ ถ้าเราเลือกเป็นรุ่น เอช ที นะครับ พี ที เอฟ อี จะทนได้ ร้อยแปดสิบ องศานะครับ ตัวนี้เหมาะมากๆนะครับ ที่ใช้ในอุตสาหกรรมที่มีน้ำร้อนนะครับ ที่มีค่า conduct ด้วยนะครับ มากกว่า ห้า ครับ ต่อมา Magnetic พัน เอฟ ที พัน นะครับ แล้วก็ F นะครับ และ พัน เอช ที นะฮะ ไอตัว housing เนี่ยครับจะเป็น ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับ Material ก็จะมี cast alloy stainless steel ก็มีนะครับ แล้วก็เซนเซอร์ก็จะมี Hastelloy C หรืออื่นๆนะครับ Platinum Rhodium Platinum มีหมดนะครับ ตัวนี้เลือกได้นะครับ Liner ก็ พี ที เอฟ อี พี เอฟ เอ หรืออื่นๆนะครับ ใช้ในส่วนใหญ่ก็จะใช้ water and waste water chemical นะครับ แล้วก็งานพวก ซี ไอ พี งาน food นะครับ ส่วนตัว standard นะครับรุ่น F นะครับจะทนได้ ร้อยห้าสิบ ถ้าเลือกเป็น เอช ที นะครับ ตัว liner จะเป็นเซรามิกนะครับทนได้ สองร้อย เลยนะครับ ตัวนี้แต่ยังไรก็ตามก็ต้องใช้ค่า conduct ที่มากกว่า ห้า อยู่ดีนะครับ ต่อมานะครับรุ่นที่ประปานะครับ หรือว่าตัวเหมืองเขื่อนชอบใช้นะครับ ก็คือรุ่นแบตเตอรี่นะครับ หรือ Max แปดพัน นะครับ ถ้าเป็นแบตพัน ซี ที ก็จะเป็น Custody Transfer นะครับ หรือใช้ในการซื้อขายแต่ต้องขออนุญาตชวก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมี Housing ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ตัว Material ก็จะเป็น Cast Iron หรือเป็น Steel นะครับ Sensor จะเป็น สามหนึ่งหก นะครับ Liner อี ดี พี เอ็ม นะครับ ใช้งาน Water แล้วก็ Waste Water งานเขื่อนงานชลประทานนะครับ เพราะว่ามันมีรุ่นที่เป็นแบตเตอรี่แล้วก็ จี เอส เอ็ม module ด้วยครับผมนะครับต่อมานะครับในอุตสาหกรรมที่ใช้ส่วนใหญ่ก็ Wet Water and Waste Water หรือ Water Treatment Water Plant Power Plant Food and Beverage นะครับ Pharmaceutical Oil and Gas นะครับ อี พี สอง Family of Magnetic Flow Meter Case Review ฉบับให้ความรู้ขอบคุณครับ